ครับตามเกมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับมาสุพรรณบุรี อ้าวกระชากขึ้นมาสวยครับตรงนี้บอสโควิช ทางขวาเปิดเลียดเข้ามาแล้วจับเข้ามาชาร์จโอ้โห วุฒิชัยสุชีวะครับเข้ามาชาร์จนี่ ห้าสิบห้าสิบนะครับ เป็นวุฒิชัยทาทองครับขออภัย เข้ามาชาร์จเมื่อสักครู่นี้
ดูจังหวะพลิกเนี่ยไปแล้วไปได้พ้นด้วยนะครับดราก้อนบอสโควิช ยิงตรงนี้เนี่ยโอ้โหก็ถึงใกล้ๆกับกองหลังนะครับ มีทางด้านของยามาโมโต้เนี่ยครับลงมาช่วยไว้ได้ครับ อือหือโดนแล้วดิ้นเลยครับ
โดนแซะเอาโดนแย่งไม่ได้ครับตรงนี้ไหลมาครับราชันไข่เบี้ยยิงไปตรงตัวโอ้โหโอกาสทองครับ แม่ยิงไปตรงตัวครับแม่ไข่บี้ ว่าเคลียร์ทิ้งออกมาครับทางด้านสุพรรณบุรีมาโดนทดสอบไปหลายต่อหลายครั้งนะครับเกมรับนี่ของทางด้านทีมเยือน เอาบ้างครับกาซิโยยิงบอลสายแม่มีตัวเข้ามาเบียดเอาไว้นิดหนึ่งครับยิงไม่ถนัดบอลออกหลังไป
ดูตรงนี้นะครับกดเต็มเต็มแล้วครับอือแต่โกศินก็ยังเอาอยู่ครับ โชคดีด้วยนะครับที่ไม่มีผู้เล่นโอสถสภาเข้ามาซ้ำเร็วครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโดนจ่อๆครับ
ครับไหลขึ้นมาใหม่ทีหนึ่งจังหวะโลกมาไหลต่อมากาตินโยได้ยิงครับแม่กระชอกเหมือนกันครับโอ้โห ยิงไปตรงตัวจัดชัยพอดีครับคริสเตียนคาตินโย
อืมตรงนี้เนี่ยเหมือนผู้รักษาประตูจะหลงทางแล้วนะครับ บอลมันสายติดไซด์ก้อยนิดนึงครับดูนะครับจับปุ๊บกดด้วยซ้ายเนี่ยเกือบจะเสียหลักไปแล้วครับ แต่ยังดีที่ยังยั้งตัวแล้วก็ทุบทิ้งเอาไว้ได้ครับ
ไหลเข้ามาละลงละลงจะล็อกลูกนี้โดนขวางเอาไว้ไขว้มาสวยครับแล้วนี้ลองยิงยัดแต่ปัดไว้ได้ครั้งหนึ่งโอ้โห แม่ยิงหนักจริงๆครับแต่ว่าเซฟไม่ได้โกศินทร์ เป็นทางด้านโคเมนันครับที่ได้ยิง ครับคาซินโย คาซินโยตัดเข้ามาในคริสเตียนคาซินโยให้กับวุฒิชัยทาทอง หยอดไป ให้ทางด้านวุฒิชัยอสุชีวะครับ ย้อนหลังกลับมา เปิดลูกนี้ได้โขกแล้วครับเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โหจังหวะขึ้นโขกแน่นอนจริงๆครับ เป็นวุฒิชัยทาทองครับทำได้ครับขึ้นนำครับทีมเยือนครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ
โอ้โหก็คุ้มค่ากับที่ยืมมานะครับทางด้านของวุฒิชัยทาทอง โอ้โหเคกลูกนี้เหน่งๆเต็มเต็มเลยครับเสาแรก ไม่มีตัวตามประกบเลยนะครับโดนลงโทษทันทีครับหลังจากที่พลาดแบบนี้ โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบุก มาเล่นเป็นทีมเยือนแล้วได้ประตูขึ้นนำบ่อยนะครับและนี่เป็นประตูแรกของวุฒิชัยทาทองในสีเสื้อสุพรรณเลยครับ โมงกว่าแปดหลาครับจังหวะโยนมาตรงนี้แล้ว เรียบร้อยครับ ตัวที่เข้าช้าเนี่ยคือทางด้านฮิโรยุกิยามาโมโตะนะครับ ตามประกบห่างไปหน่อยครับเลยโดนวุฒิชัยทาทองนี่แหมขวิดเต็มๆครับ
เป็นประตูสำคัญครับบุกมาหน้าพิก้าครั้งครับ ย้อนมาทีหนึ่ง จังหวะทำชิ่งให้บอลตามช่องกันสวยครับพิก้าเปิดเลยครับแม่นด้วยได้โขกลูกนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหสองศูนย์ แม่เป็นประตูจากลูกมงอีกแล้วครับโอ้โห สะใจครับตอนนี้ โอ้ยเป็น เราต้องดูครับเป็น
สุพรรณบุรีเอฟซีได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลขสามวุฒิชัยคาทอง
ใครครับที่มงนะครับ เป็นวุฒิชัยตาทองอีกครั้งครับ ประตูที่สองของเขาเองนะครับ
อืมซ้ายทีขวาทีนะครับลูกแรกโยนซ้ายลูกนี้โยนขวาแล้ว หนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมครับ โอ้ตัวประกบดูจะมีปัญหากับลูกครอสแบบนี้นะครับ ดูครับโอ้โห แล้วประตูก็ยืนไกลเสาเยอะเลยครับ อือหือคราวนี้คนที่ตามมาไม่ทันเนี่ยเป็นทางด้านไพฑูรย์เทียบมานะครับ
เอาครับลุ้นแฮตทริกแล้วครับ <laughs> วิชัยถาทองวันนี้ อ่าโต้ครับเล่นสั้นมา ต่อมาให้กับคริสเตียนอีกครั้งหนึ่งยอดมาลูกนี้แม่นอีกแล้วครับโอ้โหเอ้ายิงลูกนี้โอ้โห หลุดไปนิดเดียวครับแนวรับสับสนกันหมดแล้วครับอืม แม่โอสถสภา
โอ้โหนี่ท่านประธานเตรียมเฮอีกรอบครับคราวนี้เปลี่ยนวุฒิชัยครับ โอ้แต่ว่าไม่เข้าดูนะครับ โอ้โห เนี่ยครับแม่ดึงแปรด้วยซ้ายครับกะให้ฝังเสาแรกเลย
เกียงศักดิ์ทุ่มขึ้นมา ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเกมนี้แม่ก็ทำได้สำเร็จครับ
ครับและหมดเวลาการแข่งขันเก้าสิบนาทีนะครับ
ทางด้านทีมเยือนนะครับ
ผลการแข่งขันในวันนี้นะฮะเป็นทางด้านของสุพรรณบุรี เอฟ ซีครับที่สามารถบุกมาเอาชนะ
วันนี้ครับทางด้าน โอสถสภาร้อยห้าสิบสระบุรีครับก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อสุพรรณบุรีเอฟซีไปครับศูนย์ประตูต่อสองนะครับ
ปลักเอ็มโอสถสภาเอ็มร้อยห้าสิบสระบุรีไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ โดยได้ประตูใน